สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งนะ วันนี้อยู่หน้างานขุดครับ เดี๋ยวมาดู ไปแล้วมั้งลุง ไปแล้วมั้งถึงไหนแล้ว มันมุดนี่เองเมื่อกี้นี่
ตัวยังใหญ่ฮะ
ใหญ่เลยครับ มันทายอยู่
ตัวใหญ่แค่ไหน
เอาปลาที่จะจับ นี่เลยแล้ว
ไปไหนอยู่
เข้ามาดูเลยสงสัย หรือมุดฟางอยู่ทางนี้ก็ไม่รู้นี่ นี่ มันโป่งนี่ มุดฟางเลยครับ เฮ้ย ตกใจ นู่ <laughs> เอาเมื่อกี้มุดอยู่นี่เมื่อกี้ มันออกมาจากนี่ จากยวนขุด
ออกจากข้างหน้านะ
ออกจาก อ้าว ไปไหนเร็วแท้ อยู่ในพงนี่แหละนี่ ปลาทิ้งยังจับอยู่ ผมถ่ายอยู่เมื่อกี้ อ๋อ ดูปลานะ โอ้ แรงแน่นอน
ยากครับ ดูยากครับ
<laughs> ทางปราบเซียนนะ โอ้ เหม็น เหม็นควัน ตรงนี้มันเป็นคันนาเก่านะ น่วมลงแล้วครับ มา มา ยาง 9,000 นี้ลงยากนะ นี่ โอ้ หน้ายางใหญ่ครับ นุ่มเหมือนที่นอนเลยนะ ไปไหนหนอ
ไปแล้ว
มันมุ่งหน้าไปนู่นแหละ ไปหญ้าคานั่นแหละ เอามาดูคุณปู่ครับ คุณปู่จะดันให้ดูนะ แรงนะ คันนี้ 175 ครับ นิสสันนะ โอ้ แรงนะ ไปแล้วครับ นี่ จัดทรงที่นาใหม่นะ ผู้ใหญ่แกมาแล้วนะ ของนาครับ นี่ สี่วันปั้นนะ ทำถนนพอให้ สเล้งพ่วงข้างเข้าได้นะจะได้ให้เข้ามาเกี่ยวหญ้าครับ ขนปุ๋ยขนอะไรก็สบายนะ ถ้ามีทางครับ นี่ อ่ะ หรือคันนานะ นี่ ดูก่อน อ่ะเสียเป้ยนะมาคิวแรกเลยนั่น นี่ ตามมาด้วยเสียพงครับ <laughs> ไอ้เหนื่อย อ่ะ ไม่ เข้านางงานครับนี่ รถคันไหนยางรั่วนะดูก่อน ไม่มีนะ ไม่รั่วนะ ของเป้ยไม่รั่วนะ เสียเป้ยไม่รั่วครับของใครรั่วเห็นรอยรั่วนะเห็นรอยยางอ่อนนะ นี่ เสียพงครับเข้าหน้างานมานะ ด้านนี้ไม่รั่ว เดี๋ยวดูด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็ไม่รั่วนะ รถใครแล้วรถป่าเจ๊กหรือเปล่า เป็นรอยยางเป็ดนะ ผมขับมาเมื่อเช้าตามมาเห็นรอย ดูเสียเป่ยจะรอดป่ะฮะ เออ เออ รับกระจายเออ เออ เออ นี่ ไม่ <laughs> สามชาสามชาหน่อย ไอเสียเป้ย สายเลงครับ อ้าวเสียพงครับ เดี๋ยวมาดูเสียพงนะ ช่วงออกตัวใกล้ๆอย่างเงี้ยครับเจอดินเนินนะ จะออกได้หรือเปล่าครับ ทำไมแรงนี่ ไม่ผ่านเลยนะ เดี๋ยวดูล็อกกี้ครับ FBZ นะ195ครับ นี่ เอา มาดูครับ ดูความแรงนะ เออ เออโอ้ โแรงนะแรงแรงครับ เกียร์ใหม่นะ เปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่เลยนะยกลูกใหม่ใส่เลยครับ เสียพงนะ เอามาดูป๋าครับเที่ยวนี้จะพ้นหรือเปล่า นี่หนักนะรถแกนะ รถแกจะหนักครับ แกไม่ได้ไล่เบาเลยนะ ว่า นี่ เอาครับอีกตักหนึ่งนะ มาลุ้นปลาเที่ยวนี้จะ พ้นเปล่าเพราะรถแกน้ำหนักเกินเขานะครับ น้ำหนักตัวรถแกเยอะนะแต่รถเปล่านี่ก็หนัก ถ้าเครื่องไม่แรงนี่ ไปไม่รอดครับ เอา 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 งวบนะ เอ้ยโอ้ <laughs> โอ้อยากแรงเลยนะ โอ้ คุณปู่ซูโม่นะ